เว้อแมวนี่ พญาเลยค่ะ
เบิ้งในถาดค่ะบัดนะค่ะ
อืม
นี่ครับ หลังจากเขาไปแง้แล้วนะครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้พี่ยงกับเจ้ออมครับ มันแย่ไข่มดแดงครับผม นี่ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ตามเป็นกำลังใจนะครับนี่ครับมันแย่มดแดงครับผม เห็นไหมครับไข่มดแดง ย้อนแสงแน่หน่อยครับ ย้อนแสงนะครับนี่ครับ นี่ครับ มาติดตามครับว่าที่ได้หลายบ่มันนี่ มีวันหยุดครับผม
ใครหน้าต่างถึงแนวนอน
แน่นอนเหรอ
มันเหลียวบ่เห็นได้ไอ้
เออมันมันเห็นยังไงนะ
ป๊อดมันเป็นเครื่องโลกผลในห้างเนี่ย ยังบ่หมดเลยเบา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  โอ้เครื่องโลได้เด้อเนี่ย
อันล่างมันไง
แท่งขึ้นไปอีกไอ้แท่งไหม แตกหมดไป
บนล็อก
อ่ะโอเค
ข้างล่าง
โอ้ยห้างน้อยๆนี่ก็โอ้สุดยอดห้างนี่ก็ได้ มือเบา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 ยังเบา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 
มาแล้ว
เอาลงมา ลงมาเบิ่งดู
เอาดูมือมือดู ในผลงานครับ ครั้งเดียว
สองห้าง ห้างหน่อยห้างหนึ่ง
เอาดูเอา
เว้ยสุดยอดค่ะ
เอามาตอนนี้มา กดบนไว้กดบนไว้กดบนไว้ บนไว้กดบนไว้กดบนไว้ ไว้ไม่ได้นิด
พี่พี่
ไปใกล้ไปใกล้
เออแมวนี่ พญาเลยค่ะ
เบิ้งในถาดค่ะบัดนี้ค่ะ
อืม
เป็นโกโก้โกกหวา ไปหาแย่ไข่มดแดงมาพี่น้องครับ แย่ไข่มดแดงไหมครับเนี่ยไม่เอา เข้าป่าครับ วันนี้กินของสูงอีกแล้ว แย่ไข่มดแดงครับพี่น้องครับจั่วครับ ครับ ตอนนี้ขางทางนะครับถนนใหญ่ครับนี่อันตรายครับ หางใหญ่ครับนี่หางใหญ่
อันนี้ละ
เห็นว่าพี่น้องเห็นว่า นี่ครับนี่ครับ
เที่ยว
หางหมดหางมดแดงครับหางใหญ่ครับนี่มีไข่ครับ นี่ครับ
เรื่องขนาด
มาลุ้นครับว่าเสียหลายบ่ครั้งนี่ ที่จริงได้ครั้งละก้อยก็โอเคแล้วครับ ครั้งละตัวน้อยก็โอเคแล้วนี่ครับ มือฉมังครับนี่ เจ้อมสวัสดีครับ เจ้อม มือเจ้อมไปแยกให้หมดแดงครับผม นี่อุปกรณ์เขา
นี่ครับ หลังจากเข้าไปแง้มแล้วนะครับ นี่นะครับ สวยๆ ไข่ผักยังไม่ได้เลือกนะครับ
ข้างหลังไม่เปลี่ยนหรอ
เจ้าออมกำลังเลือกไม่เป่งโอ้ยไข่ผักด้วยครับ
ยอมนั่งสวยๆเด้อยอม
อืม พายระยะไกลครับ
พม่าพม่า
นี่ครับไข่ผักเขา ไม่เป่ง <coughs> ไม่เป่งอยู่ในถุงเลยครับ เออ นี่แม่เป่งแม่เป่งแม่เป่งแล้วว่าแมนบ่เนี่ย แมนบ่เนี่ย
มาแมน
แม่น
นี่ครับ ผมสิเลือกครับ
เพราะกันเหมือนมันโดนไม่หลายที่หลายก็
เสร็จแล้วเดี๋ยวกรอกใส่ถุง
ภาพนี้โกกดภาพนี้ทำไหม นี่ครับสำหรับผลงานวันนี้ครับ พี่น้องครับ ไข่มดแดงครับผม หลังจากที่เข้าไปแย่มา นี่คือผลงานครับที่ได้มาครับ แม่เป้งครับผม มีไข่ ไข่ไข่ตรงไหมครับไข่ใหญ่ครับเบิ้งโอ้ย น่าจะสองโลครับนี่ไข่ผากครับ ไข่ผาก สำหรับคลิปนี้ก็คงสิพ่อไว้เท่านี้ครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่ยมกับเจ๊ออมครับผม เป็นกำลังใจให้กันนะครับผม นี่ครับไข่มดแดงคลิปนี้คือมีคลิปไข่มดแดงมาให้พี่น้องเบิ้งครับ พอกันไหมคลิปหน้าครับพี่น้อง
มันตอกข้างบนมาแล้วแฟน
สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ
ว่าเป็นยังอ่ะอันนี้เอาบ่นี่
สวัสดีครับ
บอ ทิ้งมันบ่ ทิมเลย